สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับ วันนี้ Daddy จะขอนำเสนอเมนูผัดบล็อคโคลีกุ้งสดนะครับ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็สามารถทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ อร่อยแถมมีประโยชน์เยอะด้วยนะครับสำหรับเด็กๆที่ไม่ชอบทานผักนะครับ เมนูนี้แนะนำสำหรับเด็กที่เพิ่งหัดทานผักนะครับ เพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยมันมีรสชาติหวานนะครับ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นเขียวด้วยนะครับ เราเอามาผัดให้เด็กๆทานแบบนี้นะครับ รับรองว่าเขาจะต้องชอบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราจะมาเตรียมกุ้งกันก่อนนะครับ วันนี้เราใช้กุ้งขาวนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นตัดหัวออกนะครับ แล้วเราก็จะแกะเปลือกนะครับ เปลือกนี้เราจะแกะจากด้านหางมาก่อนนะครับ ข้อแรกที่ติดกับหางนะครับ เราจะแกะตรงนั้นมันจะทำให้แกะง่ายขึ้นนะครับพอแกะเปลือกเสร็จแล้วเราก็ผ่าหลังนะครับ แล้วก็เอาเส้นสีดำนะครับ เป็นเส้นขี้เนี่ยออกนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการแกะกุ้งนี่ง่ายมากนะครับ นี่นะฮะ แกะจากส่วนที่หางออกมาก่อนนะครับ มันจะทำให้แกะง่ายนะครับ จากนั้นเราก็ผ่าหลังนะครับ เอาเส้นสีดำนี้ออกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไปล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เตรียมวัตถุดิบกันได้เลยนะครับ วัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีกุ้งขาวแกะเปลือกแล้วนะครับ 150 กรัม บรอกโคลีนะครับ หั่นเป็นชิ้น ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ 250 กรัม ผงปรุงรส 1 ช้อนชา กระเทียมสับประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ ตัดหวานเล็กน้อยนะครับ ประมาณ 1 ช้อนชาครับ น้ำตาลทรายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มผัดกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะครับ จากนั้นเรานำกระเทียมสับไปผัดให้หอมเลยนะครับ พอกระเทียมเริ่มหอมนะครับ เรานำกุ้งขาวลงไปผัดได้เลยครับ ผัดให้กุ้งกับกระเทียมเนี่ยเข้ากันนะครับ แล้วก็ผัดให้กุ้งกับกระเทียมเนี่ยหอมเลยนะครับ เราไม่ต้องผัดจนกุ้งเนี่ยสุกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาบรอกโคลีลงไปผัดอีกนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวกุ้งมันจะหดนะครับ นี่นะฮะ พอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ เราก็ใส่บรอกโคลีลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไปประมาณสัก 3 ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็ปรุงรสครับ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาลทรายตัดหวานเล็กน้อยครับ ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมครับ เราใช้ไฟแรงในการผัดนะครับ ผัดไม่นานนะครับ เพราะว่าบรอกโคลีเนี่ยสีมันจะได้สดอยู่นะครับ ผัดจนบรอกโคลีเนี่ยดูสังเกตที่ก้านก็ได้นะครับ ก้านของบรอกโคลีเนี่ยมันจะใสขึ้นนะครับ ถ้ามันใสขึ้นแบบนี้แล้วก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะครับ เราก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ แค่นี้เองนะครับ ใช้เวลาผัดไม่นานนะครับ ใช้ไฟแรงๆผัดบรอกโคลีสีจะยังสดอยู่นะครับ สีมันจะไม่ดำคล้ำนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูนี้ทำง่ายมากนะครับ แล้วก็ทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ รสชาติของบรอกโคลีก็จะหวานนะครับ แล้วก็กรอบนะครับ เวลาเด็กๆเอาไปทานเนี่ย เขาจะรู้สึกว่ามันอร่อยนะครับ แล้วมันก็จะไม่เหม็นเขียวด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีลูกนะครับ ลองฝึกทานผักด้วยบรอกโคลีนะครับ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยชอบทานผักมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ